มาเริ่มกันเลยครับ อยากได้ซิกแพคไม่ต้องไปเข้าคอร์สไม่ต้องไปเข้ายิม จัดกันที่โรงงานเลยครับวันนี้ โอ้นี่แค่หนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวจะมาดูอีกหนึ่งเดือนเรายังได้แค่นี้ อะไรที่พอยกได้เราก็จะยกครับในโรงงาน เหล็ก เกี่ยวกับความหนักยกหมดครับหนึ่งเดือนได้แค่นี้หนึ่งปีจะได้แค่ไหน จัดไปครับ <coughs> เวลาทำงานนี่ไม่ได้ขยันขนาดนี้ครับ เวลาเล่นนี่ พลังเต็มร้อย yes กำมาลุชิกานาโย